สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิก สามารถดูก่อนได้ 7 ตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ การไหลเวียนของแกนวิญญาณทางจิตวิญญาณของเขาหยุดชะงัก และการต่อต้านก็รวดเร็วอย่างรุนแรงสิ่งนี้ทำให้หัวของหัวอยู่ห้าวเปลี่ยนเป็นสีทอง นอกปราสาทเมฆทั้งหมดภายในรัศมี 50 กิโลเมตรส่องด้วยแสงเดียวกัน หัวอยู่ห้าวพยายามเพ่งสายตา แต่สิ่งที่เขาเห็นคือแสงสีทองที่มาจากที่ศูนย์ทองคำ ของถังอู่ถงแรงดูดนี้เป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างเขากับถังอู่ถง ไม่มีความลับใดๆในส่วนของเขา หัวอยู่เห้าพยายามอย่างเต็มที่เพื่อใช้พลังทางจิตวิญญาณของเขาเพื่อผลักดันแกนวิญญาณของเขาออกไปด้านนอก สิ่งสำคัญคือต้องรู้ว่าเขาเป็นแกนวิญญาณการเสริมหยินหยาง เมื่อมันออกจากร่างของเขาไปหมดแล้วแกนวิญญาณน้ำแข็งขั้นสูงสุดของเขาอาจจะแตกออกเป็นชิ้นๆ หัวอยู่เห้าได้คิดเรื่องนี้อย่างถูกต้องแล้วเขาเชื่อว่าไททันก็ไม่ทราบลักษณะของแกนวิญญาณการเสริมหยินหยางของเขาเช่นกัน นี่คือเหตุผลที่เขาตัดสินผลลัพธ์ในลักษณะนั้น จากสถานการณ์ปัจจุบัน แกนวิญญาณน้ำแข็งขั้นสูงสุดของเขาอาจจะระเบิดออกเป็นชิ้นๆทันที ทันทีที่แกนวิญญาณทางจิตวิญญาณออกจากร่างกาย เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น ร่างกายของเขาอาจจะระเบิดได้จริง เมื่อเขาคิดถึงผลลัพธ์ที่เป็นไปได้นี้หัวอยู่เห้าก็คิดถึงวิธีที่จะต่อต้านมัน การให้แกนวิญญาณแก่ถังอู่ถงสามารถช่วยเธอได้ นั่นก็เพียงพอแล้ว เขายังมั่นใจในตัวเองมาก เขามั่นใจว่าเขาสามารถควบคุมแกนวิญญาณธาตุน้ำแข็งขั้นสูงของเขาได้อย่างน้อย ในช่วงเวลาสั้นๆ หากให้เวลาเขาท่องคาถาก็เพียงพอแล้ว หากเป็นเช่นนั้น เขาจะเปิดประตูโลกลึกลับได้เข้าไปในโลกลึกลับของเขา ก่อนที่เขาจะปิดประตูจากนั้น เขาก็จะระเบิดออกเป็นชิ้นๆในโลกลึกลับของเขาเอง เขาอาจทำลายโลกลึกลับทั้งหมดของเขา ถ้าเขาระเบิดออกเป็นชิ้นๆในนั้นบางที เขาอาจจะทำลายแค่บางส่วนเท่านั้น เขาก็ยินดีกับมันตราบเท่าที่เขาไม่ได้ทำร้ายใคร นี่คือสิ่งที่เขาคิดมันเรียบง่ายและตรงไปตรงมามาก นี่คือเหตุผลที่เขาเลือกฟังคำแนะนำของไททันอย่างเด็ดขาด เมื่อเขามาช่วยถังอู่ถง เขาคาดว่าจะตายเพื่อเธอแล้ว หากมีเพียงคนเดียวในสองคนที่สามารถอยู่รอดได้ เขาย่อมอยากให้เป็นถังอู่ถง แสงไฟสลัวส่องประกายในอากาศ แสงสีทองที่ส่องออกมาจากร่างของหัวยูเฮาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เมื่อแกนวิญญาณของเขาขยับออก โซ่ระหว่างแกนวิญญาณทั้งสองของเขาถูกดึงให้ยาวขึ้น และนานขึ้นเช่นกัน ความเร็วหมุนเวียนของแกนวิญญาณธาตุน้ำแข็งขั้นสูงของเขาเร็วขึ้น ดูเหมือนว่ามันจะรุนแรงขึ้นในไม่ช้า หัวอยู่เฮาได้แสดงให้เห็นถึงการควบคุมของเขาอย่างสมบูรณ์แบบ ในขณะนี้เขาระงับแกนวิญญาณทั้งสองได้มีแนวโน้มที่จะรุนแรง ดวงตาแห่งโชคชะตาของเขาได้กลายเป็นวังวนสีทองไปแล้ว แม้แต่ดวงตาก็หายไป เมื่อเทียบกับตีศูนย์ทองคำแสงสีทองที่เปล่งออกมา ก็เข้มขึ้นเรื่อยๆ เสียงที่อ่อนโยนดังขึ้น หัวอยู่เฮาบอกได้ว่าเสียงนี้ไม่ใช่ของไททัน ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ของหนิวเทียนเช่นกัน หลังจากนั้นหัวอยู่เฮารู้สึกถึงลำแสงที่อ่อนโยนกระทบร่างกายของเขาลำแสงนี้ ให้ความรู้สึกอบอุ่นแต่มีแรงกดดันที่อธิบายไม่ได้ที่มากับมัน แรงกดดันที่เขาอยู่ภายใต้ก่อนหน้านี้ ปรากฏขึ้นอีกครั้งตอนนี้มันแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อน นี่คืออะไร หัวอยู่เฮาประหลาดใจแต่ทว่าก่อนที่เขาจะทันได้ตอบโต้ เขารู้สึกว่ามีพลังทางจิตวิญญาณและพลังวิญญาณหลั่งไหลออกจากร่างกายของเขาต่อจากนั้น แกนวิญญาณทางจิตวิญญาณของเขาสั่นเล็กน้อย หัวอยู่เฮาสัมผัสได้ถึงแรงหมุนที่แข็งแกร่งและความรู้สึกอ่อนแอก็แผ่ซ่านไปทั่วทะเลจิตวิญญาณของเขาทันที อ่างวังวนสีทองปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา 30 เซนติเมตร นั่นคือแกนวิญญาณของเขาใช่ไหม แต่ทว่าหัวอยู่เฮาตกตะลึงที่แกนวิญญาณของเขาไม่ได้หายไป มันยังคงอยู่ในดวงตาแห่งโชคชะตาของเขา มันเป็นเพียงว่ารัศมีจิตวิญญาณของมันอ่อนแอกว่าที่เคยเป็นมามากที่สุดเพียง1 ใน 10ของเมื่อก่อนเท่านั้น1 ใน 10ของพลังจิตวิญญาณของพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดยังคงใกล้เคียงกับมาตรฐานของราชทินานามพรหมยุทธ์ระดับ 90 แต่ทว่าความรู้สึกอ่อนแอยังคงครอบงำอย่างมากเนื่องจากหัวอยู่เฮาสูญเสียพลังทางจิตวิญญาณของเขาไป 90% ในทันที มันเป็นความรู้สึกทรมานอย่างน้อย นี่คือสิ่งที่หัวอยู่เฮารู้สึกในตอนนี้ แกนวิญญาณธาตุน้ำแข็งขั้นสูงของเขาก็แข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน ศูนย์กลางของโซ่ที่เชื่อมต่อแกนวิญญาณทั้งสองนั้น เป็นจุดที่แกนวิญญาณทั้งสองชนกันทำให้เกิดพลังวิญญาณเหมือนวังวน แต่ทว่ามันขยับขึ้นอย่างรวดเร็ว และมีเสถียรภาพหลังจากเข้าสู่ทะเลจิตวิญญาณของหัวอยู่เฮาเท่านั้น แกนวิญญาณทั้งสองของเขาเริ่มไม่สมดุลแล้ว พลังวิญญาณที่เหมือนวังวนที่เขาสร้างขึ้นนั้นบรรจุความเย็นของธาตุน้ำแข็งขั้นสูงในขณะที่รัศมีจิตวิญญาณของเขาลดลงอย่างเห็นได้ชัด เกิดอะไรขึ้น ทำไมส่วนหนึ่งของแกนวิญญาณของเขาถึงสามารถแยกออกจากกันได้ ก่อนหน้านี้เสียงที่อ่อนโยนนั้นพูดถึงบางอย่างเกี่ยวกับการฉายภาพนั่นคืออะไร นี่เป็นวิธีลับของสำนักเฮาเทียนหรือไม่ มันวิเศษมาก แม้ว่าหัวอยู่เฮาจะอ่อนแอ แต่เขาก็ยังเห็นได้ชัดเจนว่าวังวนสีทองกำลังลอยไปในอากาศไปยังถังอูถง ตามวิถีของแสงสีทองที่ปล่อยออกมาจากตีศูนย์ทองคำ มันไม่ได้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อ แต่มันเสถียรมาก ดูเหมือนว่าจะแยกออกจากการควบคุมของหัวอยู่เฮาอย่างสมบูรณ์ เขาไม่สามารถสัมผัสได้ถึงพลังวิญญาณส่วนนั้นของเขา ความเร็วในการไหลเวียนของแกนวิญญาณของเขาลดลงอย่างมาก เช่นเดียวกับที่ไททันกล่าว แกนวิญญาณของเขาอ่อนแออย่างมากในขณะนี้ เน้นจุดสนใจ เมื่ออูถงดูดซับแกนวิญญาณของเจ้า เธอจะโต้ตอบกับพลังวิญญาณที่เจ้าเทลงในร่างกายของเธอ ในเวลาเดียวกัน เธอจะกระตุ้นการสะท้อนของแกนวิญญาณของเจ้า เจ้าต้องระมัดระวังหากเจ้าไม่สามารถควบคุมพลังจิตวิญญาณหรือพลังวิญญาณได้ เจ้าจะกลายเป็นคนงี่เง่า เจ้าเข้าใจไหม เสียงของไททันดังขึ้นอีกครั้งใช่ คราวนี้เป็นเสียงของไททันหัวอยู่เฮามั่นใจ เมื่อมาถึงจุดนี้ หัวอยู่เฮาก็ไม่สามารถพูดอะไรได้ เขาจดจ่ออย่างรวดเร็ว และพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทนต่อความอ่อนแอที่รุนแรง เขายังพยายามอย่างเต็มที่ที่จะสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงของพลังจิตวิญญาณ หรือพลังวิญญาณในร่างกายของเขา วังวนสีทองค่อยๆมาข้างหน้าถังอูถง จนกระทั่งถึงตีศูนย์ทองคำของเธอ หลังจากนั้นวังวนก็หยุดอยู่ที่นั่น ถังอูถงเป็นสีทองอาราม หัวอยู่เฮาสามารถสัมผัสได้ชัดเจนว่า พลังวิญญาณในร่างกายของเธอแข็งแกร่งขึ้น พลังวิญญาณภายในร่างกายของเขาก็ไหลเวียนไปตามคลื่นที่รุนแรงเหล่านี้ และถังอูถงก็ดูดไปอย่างรวดเร็ว ถ้าเป็นคนอื่นเขาอาจจะคิดว่าถังอูถงกำลังดูดพลังของเขาออกไปเพื่อเสริมกำลังตัวเองอย่างน้อย วิธีนี้ดูเหมือนจะทำอย่างนั้น มันคล้ายกับความสามารถของวิญญาจารย์ชั่วร้าย แต่ทว่าหัวอยู่เฮาไม่ได้คิดอย่างนั้น เขาจะไม่เสียใจแม้ว่าเขาจะมอบทุกอย่างให้กับเธอ นี่คือเหตุผลที่เขาไม่ขัดขืนเลย เขาผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์และปล่อยให้ถังอูถงดูดซับพลังวิญญาณของเขาทางเดินของถังอูถงสว่างขึ้น เมื่อถูกเสริมความแข็งแกร่งด้วยพลังวิญญาณ รัศมีแห่งความตายในร่างกายของเธอดูเหมือนจะรู้ว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดี และเริ่มดิ้นรนในร่างกายของเธอแต่ทว่า มันไม่สามารถสร้างความเสียหายใดๆได้ เนื่องจากต้องเผชิญกับพลังวิญญาณของหัวอยู่เฮาและถังอูถง วังวนสีทองหน้าตีศูนย์ทองคำของถังอูถงมีขนาดเล็กลง หรือมากกว่านั้น มันถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายของถังอูถงอย่างช้าๆ ผ่านตีศูนย์ทองคำ หัวอยู่เฮาสัมผัสได้ทันทีว่าแกนวิญญาณในจุดตันเถียนของถังอูถงกำลังพุ่งพ่าน พลังวิญญาณอันยิ่งใหญ่พุ่งเข้าหาหัวของเธอ เขาคุ้นเคยกับความรู้สึกเช่นนั้นมาก เมื่อเขาฝึกฝนแกนวิญญาณเสริมพลังหยินหยางเป็นครั้งแรก เขาไม่ต้องเผชิญกับอะไรแบบนี้หรอกหรือ เขารอดพ้นจากความตายด้วยผู้อาวุโสโม่และความช่วยเหลือจาก6จิตวิญญาณ และกลายเป็นมนุษย์คนแรกในประวัติศาสตร์ที่สร้างแกนวิญญาณการเสริมหยินหยาง ขณะที่เขาสัมผัสได้ถึงวิกฤตของถังโอโถงหัวอยู่เฮา ก็ตอบสนองทันที พลังวิญญาณของเขาที่พัวพันกับเธอเริ่มเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว มีเพียงเป้าหมายเดียวเท่านั้นชะลอการไหลเวียนของพลังวิญญาณของถังโอถง หลังจากที่เธอหมดสติมาหลายวัน พลังวิญญาณของถังโอถงอยู่ในช่วงพักด้วยเหตุนี้ หน้าที่ของเธอจึงช้าเล็กน้อย ปริมาณพลังวิญญาณของหัวอยู่เฮ้านั้นมากกว่าของเธอ หลังจากดูดซับพลังวิญญาณมากมายก่อนหน้านี้ แกนวิญญาณของถังโอถงหมุนเวียนด้วยความเร็วที่ช้าลง ขณะที่หัวอยู่เฮ้าเคลื่อนไหวในครั้งนี้ มันยังล่าช้าอยู่ วังวนสีทองกำลังก่อตัวขึ้นในทะเลจิตวิญญาณของถังโอถง เธอพบว่าการสร้างแกนวิญญาณที่สองของเธอง่ายกว่ามากเมื่อเทียบกับหัวอยู่เฮ้า แกนวิญญาณทางจิตวิญญาณนี้พร้อมแล้ว เธอเพียงแค่ต้องดูดซับมัน แกนวิญญาณแรกของเธอในจุดตันเถียนของเธอถูกควบคุมโดยหัวอยู่เฮ้า ด้วยวิธีนี้ความเร็วในการฝึกฝนของถังโอถงจะเร็วกว่าหัวอยู่เฮ้ามาก หัวอยู่เฮ้าสามารถทำได้ในขณะที่เขาใช้ข้อเท็จจริงที่ว่าพลังวิญญาณของถังโอถงไม่ได้ปฏิเสธเขาแน่นอน สิ่งที่สำคัญกว่านั้นมาจากวิธีการลับของสำนักเฮ้าเทียน หากปราศจากวิธีลับนี้ถังโอถงจะไม่สามารถดูดซับแกนวิญญาณของหัวอยู่เฮ้าได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันเป็นความสามารถที่ไม่มีอยู่ในโลกของวิญญาจารย์ ใบหน้าของหัวอยู่เฮ้าดูโล่งใจ เขาได้เห็นความเป็นไปได้ของความสำเร็จแล้ว แสงสีทองยังคงส่องแสงอยู่บนหน้าผากของถังโอถง แต่ทว่าเธอกำลังจะดูดซับแกนวิญญาณของเขาอย่างเต็มที่ ไม่รู้สึกว่าหัวอยู่เฮ้าถูกบังคับให้ทำเช่นนี้เลย ดูเหมือนน่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง การได้ให้บางสิ่งแก่ถังโอถง ถือเป็นความสุขที่สุดของเขา แกนวิญญาณของถังโอถงรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ พลังวิญญาณของเธอก็หลุดมือไปเล็กน้อย ทำให้พลังวิญญาณของหัวอยู่เฮ้า ไม่สามารถยับยั้งได้อีกต่อไป โดยไม่ลังเลใดๆ หัวอยู่เฮ้าได้เพิ่มพลังวิญญาณเข้าไปในร่างกายของถังโอถง และยังคงควบคุมแกนวิญญาณของเธอต่อไป ในขณะเดียวกันเขาก็ผ่อนคลายเล็กน้อยนอกจากนี้เขายังโจมตีแกนวิญญาณทางจิตวิญญาณของถังโอถงด้วยพลังวิญญาณบางส่วนของเขาเพื่อให้การก่อตัวของแกนวิญญาณเสริมยินหยางสมบูรณ์มันเป็นไปไม่ได้ที่จะหลีกเลี่ยงการปะทะกันและแกนวิญญาณต้องปรับตัวเข้าหากันไม่มีใครมีประสบการณ์มากไปกว่าหัวอยู่เฮาเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ แน่นอนว่าอสูรเทพตี้เถียนก็มีประสบการณ์เช่นกันแต่ทว่าความแตกต่างก็คือหัวอยู่เฮาเป็นมนุษย์หัวอยู่เฮาเป็นมนุษย์คนแรกที่สร้างแกนวิญญาณการเสริมยินหยางเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ไม่มีใครเทียบเขาได้ รอยยิ้มบนใบหน้าของหัวอยู่เฮากว้างขึ้นเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนเขารู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอลงเรื่อยๆไม่เพียงแต่ 90% ของพลังจิตวิญญาณของเขาถูกใช้ออกไป แต่แม้กระทั่งพลังวิญญาณของเขาก็ถูกใช้ออกไปด้วยแต่ทว่าเขารู้สึกสบายใจมากขึ้นเช่นนี้แกนวิญญาณคู่ของเขาก็มีความสมดุลมากขึ้นเช่นกัน ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือเขาสามารถฟื้นฟูพลังวิญญาณของเขาผ่านการฝึกฝนของเขาแต่ทว่าในด้านพลังจิตวิญญาณมันรู้สึกราวกับว่ามีคนเอาพลังต้นกำเนิดของเขาไป 90% เวลาผ่านไปนานมากแต่เขาไม่แสดงอาการฟื้นตัวใดๆ หัวอยู่เฮาดูเหมือนจะไม่สนใจเรื่องนี้สิ่งนี้สามารถนับเพื่ออะไร ตราบใดที่ถังโอถงสามารถฟื้นตัวได้เขาก็พอใจตอนนี้เขาแค่หวังว่าเขาจะไม่กลายเป็นคนงี่เง่า หลังจากเรื่องทั้งหมดนี้จบลงเขาเชื่อว่าถังโอถงจะไม่ดูถูกเขาที่จริงแล้วเขาแน่ใจด้วยซ้ำว่าเธอจะไม่ทิ้งเขาแม้ว่าเขาจะงี่เง่าก็ตามนี่คือเหตุผลที่เขาต้องการการรับประกันจากนิวเทียนและไททันถ้าเขากลายเป็นคนงี่เง่าจริงๆเขาไม่อยากเป็นภาระของถังโอถง ในที่สุดแสงสีทองจากที่ศูนย์ทองคำก็หดกับถังโอถงดูเหมือนจะดูดซับแกนวิญญาณของหัวอยู่เฮาอย่างสมบูรณ์เมื่อพลังจิตวิญญาณหรือพลังวิญญาณของเธอปะทะกันวังวนขนาดเล็กที่ไม่เสถียรก็เริ่มก่อตัวขึ้นแม้ว่าพวกมันจะไม่เสถียรนักแต่พวกมันก็ปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่องนี่ยังหมายความว่าแกนวิญญาณทั้งสองเริ่มปรับตัวเข้าหากันมันดีมันดีมากเมื่อเห็นว่าความสำเร็จนั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อมหัวอยู่เฮาก็รู้สึกยินดีเขารู้ว่านี่เป็นสัญญาณว่าแกนวิญญาณคู่การเสริมยินหยางกำลังจะเสร็จสมบูรณ์ พลังวิญญาณของถังโอถงอยู่เหนือระดับ 90 แล้วเมื่อแกนวิญญาณคู่ของเธอก่อตัวขึ้นเกือบจะแน่ใจว่าเธอจะกลายเป็นอัครพรหมยุทธ์สำหรับการฝึกฝนของเขาที่จะลดลงหัวอยู่เฮา ก็ไม่แน่ใจเช่นกันเขาไม่มีเวลาคิดเรื่องนี้เช่นกันแสงสว่างวาบและพลังวิญญาณที่พุ่งผ่านในอากาศก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆหัวอยู่เฮาปิดตาของเขา เขายังปิดดวงตาแห่งโชคชะตาของเขา ความรู้สึกอ่อนแอรุนแรงครอบงำเขาอย่างรวดเร็วทำให้เขาหน้าซีดแต่ทว่าใบหน้าของเขายังคงมีรอยยิ้มเล็กน้อย ร่างหนึ่งค่อยๆยืนขึ้นด้านหลังถังอู่ถง ร่างนี้มีรูปร่างผอมเพรียว และผมสีน้ำเงินของเขาปลิวไปด้านหลังศีรษะใบหน้าที่หล่อเหลา และมีเสน่ห์ของเขาไม่มีข้อบกพร่อง เขามองไปที่หัวอยู่เฮาด้วยสายตาที่ซับซ้อน หลังจากช่วงเวลาสั้นๆ เขาก็ถอนหายใจเบาๆ เขายกมือขึ้นและกดลงบนหน้าผากของถังอู่ถง ทันใดนั้นตีศูนย์ทองคำก็ส่องประกายดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างถูกใส่เข้าไป แต่ดูเหมือนว่ามีบางอย่างหายไป ลูกบอลแสงสองลูกส่องอยู่ด้านหลังถังอู่ถง ดวงหนึ่งเป็นดวงอาทิตย์สีทอง อีกดวงหนึ่งเป็นดวงจันทร์สีม่วงทอง สีทองและสีม่วงตัดกัน ซึ่งเป็นภาพที่น่าดึงดูดใจ ชายผมสีน้ำเงินยิ้มอย่างพอใจ และพยักหน้าเบาๆขณะที่เขาโบกมือ ลำแสงที่อ่อนโยนก็ปกคลุมร่างกายของหัวอยู่เฮาและถังอูถง แกนวิญญาณของถังอูถงสั่นสะเทือนต่อจากนั้น พลังวิญญาณของเธอก็พุ่งออกมาทันที พลังวิญญาณของหัวอยู่เฮาซึ่งเขาเคยควบคุมแกนวิญญาณของถังอูถงก่อนหน้านี้ ถูกดูดเข้าไปราวกับว่ามันถูกพัดพาไปโดยพายุหมุน สายโซ่ระหว่างแกนวิญญาณทั้งสองของถังอูถงก็ก่อตัวขึ้นอย่างสมบูรณ์เช่นกันลำแสงสีทองพุ่งออกมาจากที่ศูนย์ทองคำของถังอูถง มันกระทบกับคิ้วของหัวอยู่เฮา ดวงตาแห่งโชคชะตาของเขาเปิดออกเอง เพราะแรงกระตุ้นจากภายนอกนี้ ต่อจากนั้น หัวอยู่เฮารู้สึกว่า ส่วนที่เหลือของพลังทางจิตวิญญาณของเขา ถูกดึงออกจากทะเลจิตวิญญาณของเขาอย่างสมบูรณ์ เขาถูกทิ้งให้ปราศจากอำนาจทางจิตวิญญาณอย่างสมบูรณ์ วังวนรอบแกนวิญญาณของเขาหายไป สิ่งที่เหลืออยู่เป็นเพียงวัตถุสีทอง ซึ่งไม่ใหญ่มากในเวลานี้หัวอยู่เฮาหมดสติไป ข้าจะกลายเป็นคนงี่เง่าจริงๆงั้นเหรอ นี่เป็นความคิดสุดท้ายในหัวของเขา ถ้าเขามีเวลาคิดอีกสักวินาที เขาก็หวังว่านิวเทียนและไททันจะทำตามสัญญาของพวกเขา นำตัวตนที่งี่เง่าของเขาออกไปและหายตัวไปจากชีวิตของถังโอถงโดยสิ้นเชิง ไม่ใช่แค่พลังจิตวิญญาณของเขาเท่านั้นที่ใช้ออกหมด แม้แต่พลังวิญญาณของเขาในจุดตันเถียนก็ยังถูกดูดออกไป แสงจ้าไม่เคยปรากฏมาก่อน ส่องออกมาจากร่างกายของถังโอถง คราวนี้ถึงเวลาที่ถังโอถงจะสนับสนุนร่างของหัวอยู่เฮา ขณะที่เขานั่งอยู่ที่นั่น หัวของเขาค่อยๆหลบตา ในเวลานี้เองที่ร่างเงาเงียบๆจากด้านหลังของหัวอยู่เฮาเป็นชายผู้มีผมยาวสีทอง แค่นี้พอใจไหม ชายผมทองถาม ชายผมสีน้ำเงินพยักหน้าเบาๆได้ตอบว่า เมื่อเห็นว่าเขาเต็มใจเสียสละตัวเองเพื่ออู่ถง ข้าจะลืมเกี่ยวกับการสืบทอดบัลลังก์ศักดิ์สิทธิ์ของเจ้า แต่ทว่าเขาจะต้องทำงานหนักขึ้น หากต้องการแต่งงานกับลูกสาวของข้า ขณะที่เขาพูด ชายผมสีน้ำเงินก็ดันมือไปข้างหน้าทันใดนั้น แสงจากดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ที่ด้านหลังของถังอู่ถงก็สว่างขึ้น ชายผมทองยังทำการกดต่อร่างกายของหัวอยู่เห้าข้างหลังหัวอยู่เห้า ดวงอาทิตย์สีทองและดวงจันทร์สีน้ำเงินก็ปรากฏขึ้น เป็นเพียงว่าพวกเขาส่องแสงน้อยกว่าดวงอาทิตย์สีทองและดวงจันทร์สีม่วงของถังอู่ถง แสงสีทองนั้นเปรียบเสมือนสะพานดวงตะวันสีทองทั้งสองดวงส่องสว่างซึ่งกันและกัน และแสงสีทองของพวกมันก็เสริมซึ่งกันและกัน แสงอันอ่อนโยนเชื่อมโยงดวงอาทิตย์ทั้งสองเข้าด้วยกัน พระอาทิตย์สีทองด้านหลังหัวอยู่ห้าวค่อยๆสว่างขึ้น เมื่อดวงอาทิตย์สีทองส่องอยู่เบื้องหลังถังอู่ถง สิ่งที่แปลกคือคลื่นจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ เริ่มมาจากร่างกายของหัวอยู่เห้า ไม่เพียงแค่นี้ แต่ดวงจันทร์สีน้ำเงินที่ด้านหลังของเขา ยังปล่อยลำแสงซึ่งตัดกับดวงจันทร์สีม่วงด้านหลังถังอู่ถง เมื่อดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ตัดกัน พลังจิตวิญญาณหรือพลังวิญญาณของพวกมันก็เริ่มมีปฏิสัมพันธ์กัน แกนวิญญาณทั้งสองภายในร่างของหัวอยู่ห้าวเริ่มหมุนเวียน และพลังวิญญาณที่เหมือนวังวนของเขาเริ่มแพร่กระจาย ริ้วของอากาศสีดำเริ่มแพร่กระจายจากร่างกายของหัวอยู่ห้าวและถังอู่ถง พวกมันกระจายไปในอากาศก่อนที่จะหายไปอย่างช้าๆ ชายผมทองตะคอกพูดขึ้นว่า ท่านไม่คิดว่านี่เป็นการโกงเหรอ เราไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงสิ่งใดจากด้านล่างได้ ชายผมสีน้ำเงินตอบว่าโกงงั้นเหรอ ข้าโกงที่ไหน ข้าแค่ชี้นำรัศมีบนร่างของลูกสาวเท่านั้น เธอเป็นเลือดเนื้อของข้า และเลือดของข้าก็ไหลอยู่ในตัวเธอ ใครสามารถพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้บ้างสำหรับหัวอยู่เฮ้า เขาได้รับการตอบรับจากลูกสาวของข้า เพราะเขาช่วยชีวิตเธอ เหตุใดจึงเกิดเรื่องนี้ขึ้น มันไม่ใช่การกระทำของข้า มันเป็นของพวกเขา ข้าแค่ใช้วิธีลับของสำนักเฮ้าเทียน เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ